สวัสดีครับผม นายวศินทร์ภูลเขตกิจเลขที่5ครับ
ครับผมนายเวสักเรือนลมเลขที่10ครับ สวัสดีครับผมนายสุรยุทธ์กวราเลขที่10ครับ
สวัสดีครับผมนาย ครับผมนายอาวัฒกรรมเลขที่9ครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเครือข่ายแลนนะครับ เครือข่ายแลนเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่เชื่อมต่อภายในพื้นที่จำกัดนะครับ เช่น ภายในบ้านโรงเรียนสำนักงาน หรือว่าอาคารเดียวกันนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ทรัพยากร เช่น เครื่องพิมพ์ ไฟล์ หรืออินเทอร์เน็ต ระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ลักษณะของเครือข่ายแลนนะครับ1นะครับ ขอบเขตจำกัด ใช้พื้นที่เล็กน้อย เช่น ห้องเดียวหรืออาคารเดียว ความเร็วสูง มีความเร็วในการส่งข้อมูลสูง ต้นทุนต่ำ ติดตั้งและดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานมากนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อใช้สวิตช์เราเตอร์ สายแลนหรือ Wi-Fi นะครับ ตัวอย่างการใช้งานเครือข่ายแลนนะครับ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หลายเครื่องในสำนักงาน หรือแชร์เครื่องพิมพ์ เล่นเกมแบบแลนระหว่างคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง ใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกันภายในบ้านนะครับ
โทเค็นนะครับ โทเค็นด้านความปลอดภัย ใช้ในระบบคอมพิวเตอร์หรือเว็บไซต์ครับ2โทเค็นในโลกคริปโต เคอเรนซี เป็นหน่วยของมูลค่าหรือสิทธิ์ที่สร้างขึ้น บนบล็อกเชนนะครับ3นะครับโทเค็น ในด้าน โปรแกรมมิ่ง ภาษาคอมพิวเตอร์หมายถึง หน่วยย่อยของโค้ด เช่นคำสั่ง ตัวดำเนินการ ตัวแปร นะครับครับ ข้อที่4นะครับ โทเค็น ในการเล่นเกมบริหารออนไลน์ เช่น ซื้อโทเค็นในแอปเพื่อแลกของรางวัลเติมเกม หรือโทเค็นในเกมผมครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นเครือข่าย FDDI คืออะไรนะครับ FDDI เนี่ยเป็นมาตรฐานเครือข่าย ความเร็วสูงที่ใช้ใยแก้วนำแสงในการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่าย โดยออกแบบมา เพื่อรองรับการส่งข้อมูล ระยะไกลในระดับองค์กรนะครับผม ต่อมานะครับ โครงสร้างของ FDDI นะครับ FDDI เนี่ยใช้โครงสร้างวงแหวนคู่นะครับ หรือ Dual Ring นะครับ อันแรกนะครับผมก็เป็น Primary Link นะครับ ใช้สำหรับการส่งข้อมูลหลักนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นSecondary Link นะครับ ใช้สำรองข้อมูลหากวงแหวนหลักล้มเหลวนะครับ เพิ่มความทนทานต่อความล้มเหลวนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมวิธีการทำงาน นะครับผมอุปกรณ์ในเครือข่าย FDDI เนี่ยจะต้องรอให้ได้รับโทเค็นก่อน จึงจะสามารถส่งข้อมูลนั้นได้นะครับ โทเค็นเนี่ยเป็นเหมือนบัตรผ่านที่วนไปรอบๆวงแหวนนั่นเองนะครับ แล้วก็ป้องกันการชนกันของข้อมูลนะครับผม
เครือข่าย ATM คืออะไร ATM เป็นเทคโนโลยีสื่อสารแบบความเร็วสูงที่ออกแบบมาเพื่อส่งข้อมูลไปหากประเภท หลายประเภทพร้อมกัน เช่น ข้อมูลเสียงวิดีโอ ข้อมูลดิจิทัลทั่วไป โดยใช้แบ่งข้อมูลเป็นเซลล์ที่มีขนาดคงที่ คุณสมบัติพื้นฐานของ ATM รายการรายละเอียดชื่อเต็มลักษณะข้อมูลส่งข้อมูลเป็นเซลล์ขนาด 53 ไมล์ 53 ไบต์ โหมดการส่งไม่ต้องการไม่ต้อง อะไรอะไม่ต้อง รอรอบเวลาเหมือน
เครือข่ายแลนเสมือนหนึ่งที่เรียก โดยย่อว่า VLAN 1เป็นแนวคิดพื้นฐานในระบบเครือข่ายโดยเฉพาะอุปกรณ์เครือข่ายอย่างสวิตช์มีรายละเอียดสำคัญดังนี้ VLAN 1คือ อะไร VLAN 1 เป็น
หันหน้ามองกล้องหน่อยก็ได้
VLAN
เสือมึงก็จะ
เริ่มต้น
ดำน้ำเกินหันหน้ามองหน่อยก็ได้
ที่ถูกตั้ง ค่ามาจากแรงงานในอุปกรณ์ อ๋อโรงงานนะครับโรงงาน และอุปกรณ์เครือข่ายเช่นสวิตช์ นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย HP และอื่น มีเลือดด้วยโอ้โห อุปกรณ์ทุก อะไรเนี่ย พอร์ตในสวิตช์จะถูกกำหนดให้อยู่ใน VLAN 1โดยอัตโนมัตินะครับ หากยังไม่มีการกำหนดค่าอื่นนะครับ นั่นแหละ และสำหรับการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ แลนวงเล็บปิด โดยไม่ต้องผ่านเราเตอร์
มองหน้ามั่งมองหน้ามั่ง
ไม่อีโก้ จุดประสงค์ VLAN 1นะครับ เป็นพื้นฐานสำหรับการจัดการและรับส่งข้อมูลเริ่มต้นโอ้ย ที่ และสำหรับควบคุมระบบ และโปรโตคอลภายในเช่น CDP นะครับ แล้วก็ VTP นะครับ เฮ้ยไอ ก็ควรระวังนะครับแม้ว่า VLAN 1จะถูก ใช้โดยค่าเริ่มต้นแต่ไม่แนะนำให้ใช้ VLAN 1 สำหรับการจัดการระบบจริงนะครับ เนื่องจากอาจเกิดเป็นจุดอ่อนด้านความปลอดภัยครับ ผู้ดูแลระบบมักจะสร้าง VLAN 1 แยกเฉพาะ เช่น VLAN 10 VLAN 100 นะครับ โอ้โหล้านอะ สำหรับการบริหารจัดการเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงด้านความปลอดภัย VLAN เดี๋ยวผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้